สวัสดีครับ พบกันกับร้าน GOMOTOR นะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับ จากทางร้านเป็นรถแนววิบากนะครับ เป็น Kawasaki KLX 230 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับ รถคันนี้เป็นรถแนววิบากสูบเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ สภาพดีสภาพนางฟ้ามาก ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ เลขไมล์วิ่งน้อยวิ่งไม่ถึง 50 โลเลยนะครับ ผมย้ำนะครับ วิ่งไม่ถึง 50 โลนะครับ เป็นไมล์แท้ด้วยนะครับ ของแต่งของเดิมเรามีครบให้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นด้านหน้าเป็น ครอบไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมเป็นชุดเดิมนะครับ แต่ของเราจะมีเป็นชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวชุดทั้งไฟทั้งครอบเลยนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ อันนี้ได้เป็น มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ของเดิมเราก็มีให้นะครับ แต่ตัวนี้เราใส่เป็นของตัวแต่งนะครับ ตัวนี้กระจกไม่มีแต่ทางร้านเรามีกระจกเดิมให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์อย่างที่ผมบอกนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 48 กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่ถึง 50 โลจริงๆนะครับ อันนี้คือไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ สีเฟรมเดิมเบาะเดิมนะครับ ไม่มีท้ายสั้นนะครับ แต่เรามีท้ายสั้นนะครับ เรามีท้ายสั้นเป็นของเดิมนะครับ ส่วนท่อนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นท่อแต่งมาเลยนะครับ เป็นท่อแต่งไล่ตั้งแต่คอท่อนะครับ นี่ครับไล่ตั้งแต่คอท่อมายันปลายนะครับ เป็นท่อแต่งครับ ส่วนชุดท่อเดิมของคันนี้เรามีให้นะครับ เรามีให้เหมือนเดิมนะครับ ยางหน้าหลังเป็นยางแนววิบากนะครับ ยางเดิมนะครับ สวิงอาร์มหลังไม่คดไม่งอนะครับ สติ๊กเกอร์ การข้อควรระวังต่างๆอยู่ครบนะครับ เครื่องนี้ยังดูสวยใสนะครับดูสวยใสไร้รอยขีดข่วนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องสูบเดียวนะครับ สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ โช้คหน้าก็เป็นโช้คหน้าเดิมนะครับ เบรก ระบบเบรกหน้าหลังนะครับ ระบบเบรกด้านหน้า ยังใช้งานได้ดีนะครับ ยางหน้ายังเหลือเยอะๆนะครับ บล็อกเครื่องด้านซ้ายยังดูสวยใสนะครับไร้รอยขีดข่วนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมี ที่เหยียบคนซ้อนมาให้ด้วยนะครับ โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือใช้งานเยอะๆนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นะครับ ครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ รอบเดินเบาจะประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่อง ไม่กระตุกไม่อะไรเลยนะครับ เสียงเครื่องรอบเดินเบาปกตินะครับ เน้นย้ำนะครับคันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ใครชอบแนววิบากเนี่ยผมบอกเลยว่าทักสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับ เสียงประมาณนี้ครับ ระบบไฟอยู่ครบนะครับ เลนไมล์ยังโอเคนะครับ โอเค คันนี้นะครับเป็นรถแนววิบากนะครับ วิบากไซส์เล็กของค่ายคาวานะครับ เป็น Kawasaki KLX 230 นะครับ ตัวปี 2021 นะครับ คันนี้นะครับทางร้านเปิดขายอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาท ถ้าราคามือหนึ่งนี่ออกจากศูนย์นี่ผมว่าประมาณราคาประมาณ130,000เกือบ140,000นะครับ แต่ทางร้านเราเนี่ยคือยังดูบอกได้เลยว่ายังดูใหม่นะครับคันนี้ เปิดขายแค่เพียง 99,000นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามได้ที่เพจ Facebook GOMOTOR นะครับ สาขาอุบลราชธานีแล้วก็โก้มอเตอร์สาขา รังสิตนะครับ หรือจะ add ไปไลน์ add ก็ได้เป็น @GOMOTOR นะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0848248444 นะครับ โอเค ผมก็ขอฝากคันนี้ด้วยนะครับ Kawasaki KLX 230 นะครับ ปี 2021 นะครับ รถแนววิบากไซส์เล็กนะครับ ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าซื้อไปคือคุ้มแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ